หนึ่งในเหตุการณ์ที่น้องมักชอบหลุดควายกันตอนทำเรขาคณิตนะครับคือการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมมันคืออะไรครับพี่ Stop ที่ yes right now แล้วฟังดูทางนี้นะครับหลักการคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยคือเราจะต้องใช้ความเข้าใจแบบปัญญาอ่อนที่สุดก่อนเลยก็คือมึงต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความยาวด้านล่างฐาน กับความยาวที่มันตั้งฉากกันก็เรียกว่าแม่งสูงแล้วกัน พอมึงรู้สองค่าความยาวเนี่ยมึงก็จะเข้าสู่พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานกูใส่สามคูณความยาวสูงกูใส่แปดหลังจากนั้นน้องก็ใช้วิธีการคำนวณแบบ เค อี วาย อี เอส ได้เลยหนึ่งส่วนสอง สองตัดแปดเหลือสี่ สาม สี่ สิบสองประมาณนี้ไปอาจจะมีหน่วยด้วยก็ช่างแม่มันกูขอไม่ใส่แล้วกัน ต่อไปแล้วถ้าเกิดภาพมันเป็นประมาณอย่างนี้มึงก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์เดิมได้ความยาวฐานสามเหลี่ยมตรงนี้เก้าแต่ระยะอันนี้สิบถ้ามึงมองดีๆมันคือระยะที่มึงตั้งฉากกับฐานเหมือนกันแต่มันวัดจากแบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นด้านด้านหนึ่งในภาพสามเหลี่ยมผิดอะไรไหมพี่ไม่ผิดครับที่ yes เหมือนกันหลักการก็ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานเก้าคูณความสูงสิบก็หลุดควายตอบเลยสี่สิบห้าถ้าน้องสร้างความเข้าใจตรงนี้ได้มึงว่าถ้ากูกำหนดภาพสามเหลี่ยมแบบนี้ความยาวให้มาสองค่านี้พื้นที่สามเหลี่ยมเช่นนี้เท่าไหร่มึงจัดมา